วันนี้เรามาเดินเที่ยวตลาดไทนะ เพื่อที่จะไปหาซื้อผักทำจับฉ่ายใช่ไหม ไปเดี๋ยวเราเดินตามหาผักที่จะเราไปทำจับฉ่ายก่อนนะ ไปตามหากวางตุ้งผักคะน้า ไปตามพี่ญาไป เราจะไปทำจับฉ่ายเรามาซื้อร้านเดิมอีกแล้ว ซื้อทีไรก็มาซื้อร้านเดิมมา
พี่ยานี่ไงใช้เท้าถูก
เราจะมาทำจับฉ่าย
นี่10 โล50 บาทใช้เท้า
โอ้10 โล50 บาท โอเค
แล้วก็กวางตุ้งนี่20 บาท5โล
กวางตุ้ง20 บาท5 โลสวยนะ
สวยมาก
งาม20 บาท5 โลเอามา
เอากี่ถุงวันนี้
2 ถุง
3 ถุง50ไป
3 ถุง50อีกต่างหากโอ้
ซื้อประจำ
ย3 ถุง50 บาท
แล้วก็ใช้เท้าใส่ไหม
ใช้เท้าเอามา
เอากี่ถุงดี
ถุงอะไร
ถุงละ50 10 โล
10 โล50เอา10 โลพอ
โอเค
เยอะแล้ว10 โล
ใส่เท้าถุงนึง
เอามา10 โล50 บาทนะกวางตุ้งอ่ะ
แล้วมาล้างแบบเมื่อวานเอาไหมคะ
ไหนยกมาดูดิกวางตุ้งเอ้ยไม่ใช่
ใช้เท้า
ใช้เท้าอ่ะ นี่10 โล50หันมาอีกด้านนึง
เป็นเบอร์ทำกับข้าว
หันมาให้ดูสองด้านเลยนี่มันสวยนะใครบอกไม่สวยสวย
ขาว
หยิบออกมาสักหัวดิโอเคฉีกเลยดิ
นี่เป็นเบอร์นี้
นี่สวยนะสวยนะ
นี่สวยทำกับข้าวไม่เน่าผิวมันไม่ค่อยนี่เฉยๆ
ถุงละ 50 สวย
ไม่ต้องแกะ
นี่อันนี้สวยนี่ฉีกออกมาดิ
ฉีกเลยเหรอ
ปะโถ
โอ้จะแกะให้
เอาดึงออกมาแค่มันสวย
นี่สวยมากอ่ะ
นี่10 โล50 บาทเอาไปใส่ไป2 ถุงเลยแก
เอารู้เรื่อง
มันสวยก็เลยซื้อเพิ่มอีกถุงนึง โอ้โหยิ่งถุงนี้ยิ่งสวยใหญ่เลย
ลูกใหญ่ นี่หัวเบลเลอร์เลย50
ใหญ่จัง
บาท
โอ้แม่ค้านี่ใส่เสื้อเหมือนรอคลิปเลยนะ <laughs> เอามา ออกมา มาละวันนี้ไม่เอาลูกค้าให้กินอย่างอื่นบ้างเถอะออกมา
แล้วแม่แก้วจ๋า
ผักชี
วันนี้จะได้เงินไหมเนี่ย
ไปเอาผักชีมา
ได้ 4 โลละเมื่อวานลืมอะไรวะ
เอาไป ต้องไปซื้อผักชีด้วย
ว่าไปร้านนะ
อ๋อ
เมื่อวานเราได้อะไรกัน
มา
นั่นแหละที่ไม่ได้
ไปซื้อผักชีโอ้ยรถเบียดไอ้แค่จะไปได้ไหมเนี่ยรถ
พี่ยาเว้นวรรคมา
เอามา
พี่ยาตั้งโอ
ตั้งโอมาหยิบดิ
เอากี่โล
ตั้งโอเท่าไหร่แค่ เอาจับฉ่ายก็ต้องมีอะไรมีตั้งโอด้วยนะตั้งโอใส่เพื่อให้มันหอม เอามาดูตั้งโอนะ โอ้ แค่หยิบมา
โอโลละ20ค่ะวันนี้สวยมากเลยโอ
นะ โอ้โลละ20 ใส่โลเดียวพอ
เนี่ย 5 โล 80 บาท
เออ5 โล 80 บาทถูกถูกต้มมะระหม้ออย่างใหญ่อ่ะ เอาใส่ไปโลนึงนะแล้วก็ผักชี
ชีโล
โลนึงเอาไปทำอะไรเอาไป
ชีโลละ40 บาท
ผักชีก็ต้องเอาด้วยผักชีโลนึง เอาผักชีด้วยโลนึงนะที่จะต้องใส่นะ เอามา หยิบผักชีมาด้วยโลนึง
ใส่ให้แล้ว นี่นะ
ใส่ให้แล้วผักชี
เพราะว่าพี่ญาใช้ทุกวันซื้อทุกวันใส่ไปแล้วโลนึง40
ใช่ใช้ทุกวัน
บาท
เราจะเอารากมันไปใส่อะไรใส่ต้มจับฉ่ายนะ นี่นะ อันนี้โลละ20โอ้ยต้มหม้อหนึ่งผักยังไม่ถึง500เลยค่าผัก หม้อเบอร์60นี่ยังไม่ถึง500เลยนะ นี่ เอาไปแค่คิดตังค์แค่คิดตังค์ มาตามมาอีกทีใส่อะไรนะหัวไชเท้าไปแล้วแล้วก็หัวไชเท้าไปแล้วกวางตุ้งไปแล้วเอามาซื้อผักกาดขาวบ้างสีไม่ใช่สวยนะ มันจะได้สลับกันไงเขียวมั่งเขียวมั่ง อ่ะกวางตุ้งกวางตุ้งเอาแบบไหนไอ้นี่เขาเรียกอะไรผักกาดขาว
มีผักกาดขาวผักกาดลุย
ผักกาดขาวนี่ต้องใส่นะจับฉ่าวลุยลุย
ใช่
เราแบบไหนเอาแบบไหนแบบนู้นไหมแบบ
แบบถุงก็ถุงละ50 บาทแล้วถ้าแบบเป็นโลก็โลละ10 บาท
เอาถุงมาถุงมา เอาถุงมา2 ถุง เอาแบบถุงมาถุงละ50 บาทยกให้ดูหน่อยเยอะขนาดไหน โอ้โหเยอะขนาดนี้นะดูเดี๋ยวพ่อค้ากล้ามเยอะขายผักจนกล้ามขึ้นเอาไปวางไว้ เอาไปเอาใส่ผักกาดขาวแล้วก็ใส่อะไรอีก
อันนี้จะถุง
มาตาม เอาถุงเดียวพอไอ้นั่นน่ะใส่แค่สวยงาม เอามาซื้ออะไรนี่อะไรคะน้าถุงอะไรคะน้า
คะน้า25
คะน้า กิโล
คะน้า5 โลครับ
คะน้า5 โล 25 บาทโอ้โหไม่5 ถุง 100เลยหรือ <laughs> พ่อค้าบอกขายถูกแล้วยังต่ออีกไม่ต่อหรอกเอาไป เอาไปเอาไป
ถุง
เอาไป4 ถุงเลย4 ถุงก็100เดียวเองใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ คะน้านี้4 ถุงไปเลยถุงละ25 บาทนี่ไงถุงนี้สวย
ได้ได้สวยเหมือนกันครับ
สวยสวยยกขึ้นมาดูเยอะๆสวยนะเนี่ย
เอา
ไม่ใช่ขี้เหร่นะสวยนะไอ้ที่แดงๆนี่มันเป็นดินเฉยๆนะไม่ใช่ผักแดงนะ
ดินครับมันผักแดง
ไปดูพ่อค้าร้านนี้ใครอยากมาซื้อผักถูกมาร้านนี้เลยนะพ่อค้าร้านนี้ขายไม่แพง เอาไปกองรวมกันไว้เลย ทำไมแม่รวมกันน่ะ ไปอ๋อเขาจะเลือกสวยๆให้ นี่เขาจะเลือกสวยๆให้เห็นไหมเขาเลือกสวยๆให้ด้วยนะ ถูกไม่ว่าเอาสวยๆให้ด้วยไปกองรวมกันไปเดี๋ยวฝากไอ้แคไปนะ เอาไปจ่ายตังค์จ่ายตังค์
ของพี่ญามีไชเท้า2ถุง100นะคะ
ไชเท้า20 โล 100 บาท
20 โล 100 บาท แล้วก็ตู้3ถุง50แล้วก็ผักชี40โอ้20 บาท
เท่าไหร่
210 บาททั้งหมด
โอ้210 บาทร้านนี้นะ
ได้เป็นกองเลย
150 บาท
จอดไหน
สองอย่างบวก
นี่ค่ะ หลัง
150นี่แก
บวก150
เดี๋ยวไปส่งให้จะมีอะไร
360
โอ้ค่าผักแค่360 บาทได้หม้อเบอร์เริ่มเลย
เรื่อย
เอาไป
เจ๊
รถจะไหน
นี่จอดไหนนะ
ใครสนใจมาซื้อผักร้านนี้นะสวยและถูกมาร้านนี้เบอร์โทรแค่
061 ค่ะ 793 2227
โอเคร้านนี้เอาละ มาเปิดดูกวางตุ้งกันนะว่าสวยไหมถุงละ20 3ถุง50เอาเปิด เลย เปิดดูเลยสวยไหมสวยไหม โอ้โหสวยนะ เดี๋ยวไปแช่น้ำเอาหั่นหัวออกก่อน หั่นหัวออกแล้วไปล้างน้ำแล้วค่อยมาหั่นเนาะ ตัดหัวออกเลยนี่ตัดหัวออกอย่างนี้นะ อย่าเพิ่งดิตัดหัวออกแล้วก็ไปล้างเอาไปนี่ สวยนะนี่ สวยสวย ถุงละ20 3ถุง50นี่อย่างงามเลยนะ อย่างงามเลยนะอย่างสดเลยนะดูใบดิเขียวอ่อนเลยนะไม่แก่นะอ่อนเนาะเนาะ เอาไป ดูสิ สวยนะเราซื้อมาถูกเราก็ได้ของสวยนะเอาไป เดี๋ยวไปดูไอ้นี่อีกไปดูไปเอานั่นมาแกะดูดิ คะน้าไปยกคะน้ามาดูว่าสวยไหม วันนี้สวยแล้วไปแกะคะน้ากันบ้าง วางเลยวางทับไปเลย นี่คะน้าถุงเท่าไหร่25 บาท5 โลมาแกะดู โอ้โห สดสดสวย สวยมากสวยมาก สวยงามเลยนะนี่คะน้าก็สวยเอาไปเอาไอ้นู่นมาด้วยผักกาดขาว เรามาดูกันว่าสวยไหมผักกาดขาว ผักกาดขาว ผักกาดขาวนี่ถุงละ50 บาท10 โลแกะเลย โอ้โหมันก็งามหมดเลยนะที่เราซื้อมาเนี่ยนะ งามหมดเลยสวยสวย อุ้ยสวยสวยงามงาม โอ้สวยนี่ยิ่งสวยใหญ่เลยโอ้โห ถุงละ50 10 โลโลละ5 บาทงาม ไปพอแล้วแล้วก็อะไรไอ้นั่นแหละถุงละ20 บาทโลนึงอะไปหยิบมาดูดิ เขาเรียกอะไรนี้ตั้งโอ ตั้งโอนี่ไว้โรยเวลาตอนที่ว่าเราตักขึ้นนะมันจะหอม ไหนเขาดูดิโลละ20 บาทตั้งโอ สวยสวยโอ้โห งามมากเลยอะ ไปซื้อได้นะโอ้โหสวยสวยสวย ดูผักไปก่อนนะว่าสวยเดี๋ยวพี่ญาจะพาไปดูวิธีทำกันนะว่าทำยังไงคลิปหน้านะ คลิปนี้ดูการซื้อผักก่อนดูการเลือกผักก่อน เสร็จแล้วคลิปหน้าเราไปดูวิธีทำกันต่อเลยนะไป ใครชอบก็กดติดตามกดแชร์ให้พี่ญานะจะได้เป็นกำลังใจให้กัน ทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะขอบคุณทุกคนเลยนะ